เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเครือของ อี พี จี เนี่ยเรามีหลายบริษัทเหมือนกันนะคะที่เป็นอยู่ในลูกๆอ่ะ
ครับ
คือมีมีลูกทั้งหมดกี่คนคะดรเฉลียว
<laughs> ก็มีลูกที่ออสเตรเลียหนึ่งใช่ไหมครับ
มี Aeroklas นี่ใช่
ที่จีนนะครับก็มีนะครับที่อเมริกาก็มีที่ทางด้านของยุโรปก็มีนะครับซึ่งก็จะมีสี่เจ้าใหญ่ๆเลย
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ของเอโรคลาส
นะครับ ของ Aeroklas อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าดูเนี่ย Aeroflex เราก็มีใช่ไหมคะ
โอเอโรเฟกก็มีลูก
โอ Aeroflex เรามีเยอะมากเลยครับ
Aeroklas
Aeroklas ก็มี
พลาสติกแพคเกจจิ้ง
อี พี พี
อี พี พี ใช่ไหมคะ
ครับก็มีพึงไทยครับ
เอพีที
เอ พี ที ก็เป็นส่วน support ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดหาแหล่งทางด้านของวัตถุดิบเครื่องจักรเครื่องกลเพื่อป้อนให้กับทางด้านของกลุ่ม
ค่ะ
อี พี จี ของเรา
ค่ะ อันนี้เรากำลังจะบอกลูกๆลูกๆของอี
นะครับ ใช่ครับ
พี จี ใช่ไหมใครที่ถือหุ้น
ใช่ครับ
อี พี จี อยู่เพราะว่าเขาเป็น holding
ใช่
ใช่ใช่
นะ
ครับผม
ใช่
คะคล้ายๆ holding แล้วก็เข้าไปถือในธุรกิจต่างๆ
ใช่ครับ
ครับ
กำค่ะกำลังจะบอกว่าลูกคนนี้กำลังจะเป็นลูกคนโปรดไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ จริงๆก็โปรดทุกคนนะ
เอโรคลาสเนี่ย
<laughs>
เพียงแต่จังหวะของเขามาแต่ละช่วงหนึ่งใช่
<laughs> ทำรายได้ได้เยอะไงคะแนวโน้มจะทำรายได้ได้เยอะไงคะจะเป็นอย่างนั้นหรือ
ใช่ใช่
คือ
เปล่าคะ
คือก็ต้องรักก็ต้องดูแลนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราก็เราตั้งมาแล้วเราทำมาแล้วนะครับ
รักเท่ากัน
ค่ะ
ประเทศที่อเมริกาเราก็ค่อยๆโฮไว้ก่อน
อือฮึ
หา opportunity ประเทศจีนที่จะบอกว่าปีนี้ก็น่าจะโตขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประเทศจีนเนี่ยเรารถกระบะเขาไม่เยอะก็จริงเขามีห้าแสนคันแต่ว่าเราเองก็เข้าไปในรถเก๋งด้วย รถ เอส ยู วี ด้วยนะครับเราเองก็ไม่พยายามจำกัดเราเองอยู่ในกระบะแต่เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยกระบะ รถกระบะเป็นรถที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับเป็นรถที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของเราเป็น Product Champion นะครับอย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย รถยนต์ตกไปตั้งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
ใช่ค่ะแต่ต่าง
ครับ
นะครับ
ประเทศขึ้นนะคะขายต่างประเทศ
ต่างประเทศขึ้นเพราะฉะนั้น รายได้ของ อี พี จี ของ Aeroklas เนี่ยก็ไม่ได้ตก
อือหือ
ก็คาดการณ์ว่าเราจะปิดเสมอหรือจะ
ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
มากกว่าปีสิบสามนิดนึง
ค่ะ
ก็ถ้ารถยนต์ตกแบบนั้นถ้าผมไปพึ่งอยู่ในประเทศอย่างเดียวผมก็ตกไป
อืม
นะเหมือนกับเหมือนกับรถกระบะที่ประมาณที่ตกไปประมาณ
ไม่มีรถให้ขายครับ
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ต้องตกไปอย่างนั้นแต่เนื่องจากว่าเรามีการส่งรถออกไปทั่วโลกเราก็ต้องตามไป
ค่ะ
นะไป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 ทำที่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น เรื่องที่สำคัญมากนะครับ
อืมค่ะสัดส่วนรายได้ของลูกๆเราเนี่ยตอนนี้ใครมากสุดคะดรเฉลียว
หมายถึงในเรื่องของ
ที่เราไปถือหุ้นที่เป็นลักษณะแบบใช่
เอ่อ Aeroflex ใช่ไหมครับจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากทางด้านของ Aeroflex ครับ
ค่ะ
ซึ่ง Aeroflex เนี่ยจะเป็นลูกลูกใหญ่มาก่อนนะครับเป็นเรือธงของเราตลอดเพราะว่ามีมาตั้งสามสิบหกปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เรามีอยู่ที่จีนมาก็สิบกว่าปีอเมริกาก็สิบกว่าปีโดยเฉพาะในอเมริกากำลังโตมาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าในช่วงสอง สองเดือนที่ผ่านมานี้ก็มียอดเติบโตตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับประกอบกับถ้าเผื่ออเมริกาเขาฟื้นตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีการเติบโตมากขึ้นอีก
อือฮึ
และที่สำคัญก็คือในบริษัทประเทศในจีนนะลูกที่อยู่ในจีนนะ Aeroflex นะครับก็มีเรามีโครงการใหญ่ๆอีกสองโครงการนะครับคุณพวัฒน์
อืม
นะครับที่เราจะได้โครงการสำหรับกรณีของการขายฉนวนไปมาก
อ๋อค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกสักระยะหนึ่งก็จะแจ้งให้ทราบ
ค่ะ
นะครับ
ลูกคนไหนที่ตอนนี้ดูแนวโน้มแบบกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องคะ Aeroklas ไหมคะหลังจากที่ไป
Aeroflex เติบโตต่อเนื่องแน่ Aeroklas
Aeroflex Aeroklas จะโต
อันนี้เป็นสีสัน
อืมเป็นสีสันแน่นอน
Aeroklas เนี่ย เอ่อเนื่องจากว่าเป็น dynamic <laughs> เป็นธุรกิจที่มีการเติบโต
ค่ะ
เราก็มองว่า Aeroklas ในตั้งแต่รถคันแรกเราค่อนข้างจะดี หลังจากนั้นมันก็หดตัวลงมา
อืม ค่ะ
แต่ในวันนี้เนี่ยเนื่องจาก Aeroklas จะได้สินค้าตัวใหม่ๆหลายตัว เราเป็นผู้ผลิตนะครับให้กับ โอ อี เอ็ม สำหรับหลังคากระบะที่เป็น
อืม
Engineering Plastic เป็น เอ บี เอส Twin Shell เนี่ยนะ
ค่ะ
Twin Shell เนี่ยซึ่ง เป็น นวัตกรรมนะฮะเป็นเป็นบริษัทแรกในโลกที่ผลิตตัวนี้
อือฮึ
ซึ่งในวันนี้เราก็ได้จากบริษัทรถยนต์ชั้นนำเกือบทุกค่ายละรถกระบะเพื่อที่จะส่งไปทั่วโลก
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องเตรียมตัว
อือฮึ
นะครับ แล้วก็มีรถ หลายตัว
พวก side
หลาย
อือ
step
หลาย
ฮึ
ก็มี
อย่าง side step อย่างกระไดข้างรถซึ่งในต่อไปเนี่ย
บันไดข้างรถ
เขาจะไม่ใช้โลหะ นะจะใช้เป็นโพลิเมอร์ซึ่งซึ่งมีความแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นสูง
อืม
น้ำหนัก
ค่ะ
เหมือนกับกันชนอ่ะเหมือนกับกันชนอีกสองข้าง
เบา
อะฮะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งซึ่งเรากำลังที่จะ เข้าไปให้มันขยายให้มันเจริญเติบโต
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีของเรา
อืม
เรายังมีลูกโปรดอีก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 
อืม
ลูกคนโปรด
โรงงาน
อี พี พี
อีกคนหนึ่งคือ
ก็คืออี พีจี Innovation
อี พีพี อีพี
อ๋อ
พี
Center
ค่ะอันนี้เป็นงานวิจัย
บริษัทเล็กๆงานวิจัยและพัฒนา
พัฒนานวัตกรรมค่ะ
นะครับ ผมเองเนี่ย ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการบริหารก็คือเป็น
ซี ไอ โอ
เป็นเป็น เป็นเขาเรียกอะไร
ซี ไอ โอ
ซี ไอ โอ
เป็นคนคุมหลักเลยอ่ะ
ก็คือ
Chief
เป็นคนคุมหลัก
ใช่ไหมคะ
Innovator Center อืม
ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ อย่างเรากล้าเข้าไปซื้อ TJM หรือบริษัทต่างๆเนี่ยเพราะเรารู้ว่าการ Research Development ในเรื่องต่างๆที่นั่นแพงมาก
อืม
เขาเป็นนักออกแบบ
ค่ะ
ทางด้าน Engineering ที่ดี แต่ว่าพอมาถึงการใช้วัสดุการทำ เรามีความรู้ความสามารถที่จะทำได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเราเองก็ให้ความสำคัญกับบริษัทนี้
อืม อืม
ไม่ได้เป็นบริษัทที่ ที่ที่ที่
อันนี้ไม่ได้มีรายได้ด้วยตัวเอง
ทำงาน
ไม่ได้สร้างอะไรมีมีมีครับมี
แต่ทำรายได้
เป็นทำอะไรได้มี
รายได้ตัวเองก็มีครับ
มีด้วยเหรอ
มีตัวเดี๋ยวนี้เขา
มีครับเขารับจ้าง
สามารถที่จะ
รับจ้างทำอะไรคะ
รับจ้าง Research Development เรารับงานข้างนอกมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ คิดว่าเราอะทำวิจัยให้กับสินค้าในเครือของเราเองเพื่อที่จะ
บริษัทยักษ์ใหญ่
ครับอันนั้นเป็นเป็นเป็น
ต่อยอดขึ้นไป อันอันนั้นเป็นเป็นเป็นหน้าที่หลัก
เป็นปัจจัยหลักใหญ่ครับหน้าที่หลักครับผม
เป็นหน้าที่หลักแต่ว่าจริงๆรายได้ในสามปีข้างหน้าเนี่ยรายได้จากการรับวิจัยการรับการ
แต่ก็รับวิจัยด้วย
ทดสอบ
ทดสอบ
ค่ะ
สินค้าอะไรต่างๆจากภายนอกจะมากกว่าในภายใน
ลูกค้าเราคือใครคะ
ลูกค้าเราก็เป็นบริษัทที่มาลงทุนในประเทศไทยลูกค้าประเทศลูกค้าญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อ่า
เขาไม่สามารถจะส่งกลับไปทดลองญี่ปุ่นมันแพง
ค่ะ
ลูกค้าลูกค้าบริษัท ใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์ของเรานะครับ
อือฮึ
ใหญ่ๆเลยเขาตัวเองก็จะไปทำการทดสอบเองสร้างห้องแลบเองจ้างคนเองก็ไม่คุ้มก็เลยมาจ้างเราทำสัญญาเป็นปีเลยอันนี้ปีนี้จะมีงบสามล้านบาท
อือฮึ ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนั้นมีงบเท่าไหร่อะไรพวกนี้
ค่ะ
เขายืนอยู่ด้วยตัวเองได้
ซึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยในปีที่ผ่านมาเขากำไรนะ
เท่าไหร่คะ
กำไรนิดเดียวกำไรนิดเดียวแต่ว่า
<laughs> แต่ว่าดิเริ่มกำไร
ถือว่าในเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตัวใช้เงิน
ค่ะ
เป็นบริษัทใช้เงิน
อืม นึกภาพออกค่ะเพราะเราต้องกันแบบ
นะครับใช้เงิน
วิจัยพัฒนา
เท่าเท่าไหร่ของรายได้มาเพื่อการวิจัย
วิจัย ใช่
ใช่ครับ
บริษัทลูกๆทุกบริษัทเนี่ยต้องมาเป็นสมาชิกต้องมาใช้เงินต้องมาใช้บริษัทนี้ในการทำ
พัฒนา
ดรภวัตเรายังมี
อือฮึ
ต้องทำ
อี พี พี ลูกโปรดอีกด้วยนะครับแหมกำลังดีเลยตอนนี้ออเดอร์
อ๋อ อี พีพี อีพีพีช่วงนี้
อีพีแพ็คพลาสติกแพคเก
มาเพียบเลย
อ่าพลาสติก
จจิ้ง
packaging เพราะว่าจากการที่เราเองเป็นผู้ผลิตรายใหญ่สุดในการพลาสติกขึ้นรูปรายใหญ่สุดใน Southeast Asia นะครับ
อืม ค่ะ
และเป็น top สิบของในในเอเชีย
เอเชียเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจตัวนี้ค่อนข้างจะจะดีมากยิ่งในช่วงนี้เนี่ยราคาของปิโตรเคมีราคาของพลาสติกที่ soft ที่อ่อนลงเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ได้ประโยชน์สูง
อืม
แล้วก็ตัวตัว อี พี พี เนี่ยเนื่องจากความครบของมันความใหญ่ของเรา
ความใหญ่
มันมันเป็นการลงไปสู่ผู้บริโภคโดยตรง
ผู้บริโภค
ใช่ครับใช่ครับ
เลยใช่ไหมคะเพราะผลิตเกี่ยวกับเรื่องภาชนะ
เลยเพราะว่าสินค้า
ใช่ครับบี
ครับสินค้า
แก้ว
ทูซี
ตัวอื่นเนี่ยจะ
ชาม
เลยครับ
ต้องใช้มีอายุใช้งานห้าปีถึงยี่สิบปีหนึ่งถึงยี่สิบปีแต่นี่ห้า
อ่า แต่อันนี้อายุใช้งานสั้น
ทีเดียวทิ้ง
ห้านาทีก็ใช้เสร็จก็ทิ้งแล้วสิบนาทีก็ทิ้งแล้วแต่ตัวนี้มันเราก็เป็นตัวที่มียอดเติบโตที่ขึ้นมาค่อนข้างสูง
ทิ้งเลย
ค่ะ
แล้วก
สูงครับ
็ เป็นเป็นเขาเรียกว่า
แล้วขายในประเทศหรือว่าต่างประเทศคะผลิตออกมาแล้วแพคเกจจิ้ง
โมดัก เราขายในประเทศเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรา export นะครับเราอดีตเราเราทำไม่ทัน
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ export ตลาดใหญ่อย่างเช่น export ไปเกา